ทุเรียนโบราณมาขายครับ
เนื่องจากทุเรียนโบราณเนี่ยคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะไม่รู้จักใช่ไหมคะเป็นส่วนใหญ่ที่จะรู้จักจะเป็นหมอนทองพวงมณีชะนีหนูเลยนำทุเรียนโบราณเข้ามาเพื่อให้คนหรือคนไทยรู้จักกันให้มากมากขึ้นนะคะ ทุเรียนโบราณเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเรื่องเนื้อแล้วก็กลิ่นสัมผัสของเขาจะไม่ได้พุ่งไม่ได้แรงมากเหมือนพวกพวงมณีหรือว่าชะนีนะคะ ทุเรียนโบราณจะอร่อยกว่าแล้วก็หอมหวานหนึบกว่าค่ะที่เอามาก็เพราะว่าแบบว่าเหมือนแม่หนูอ่ะเขาแบบเอาไปให้ชาวบ้านปลูกหรือว่าชาวบ้านมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มขยายตลาดของทุเรียนโบราณให้มากขึ้นค่ะ
ของทางร้านเองได้มีทุเรียนโบราณอะไรมาขายบ้างครับ
ตอนนี้มีพันธุ์เป็นมูซานคิงค่ะอันนี้มูซานคิงนะคะปกติตอนนี้หนูขายอยู่กิโลละ500 บาทค่ะ500ถึง700 บาทแล้วก็มีสาลิกานี่ค่ะสาลิกากิโลละ280 บาทค่ะสาลิกาจะเป็นเนื้อออกหวานหอมหนึบๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นนกหยิบนะคะที่สามารถส่งออนไลน์ตอนนี้หนูก็เน้นส่งเป็นออนไลน์นะคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นโควิดเนาะเราก็จะส่งเป็นทั้งแกะเนื้อแล้วก็ลูกเป็นออนไลน์นะคะไม่ได้เน้นหน้าร้านหรือถ้าใครอยากมาหน้าร้านก็สามารถติดต่อกันเข้ามาก่อนได้นัดกันก่อนนะคะว่าจะเข้ามาวันไหนกี่โมงก็สามารถเข้ามาได้ค่ะ
ตอนนี้มีลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะไหมครับ
มีสั่งเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าแต่ละครั้งหนูจะเอาสายพันธุ์โบราณเข้ามา แตกต่างกันไปนะคะเพราะว่า แต่สายพันธุ์โบราณเนี่ยมันมีเยอะมากมีเป็นแบบ100สายพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งเราก็อาจจะเอามาประมาณ 3-4 สายพันธุ์เราก็จะบอกไปในเพจพลอยจันทร์คาเฟ่ทุเรียนนะคะ
ถ้าลูกค้าสนใจมาจันทบุรีจะแวะมาที่ร้านนี่ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงข้างๆปั๊มปตท.ค่ะปั๊มแก๊สปตท.น้ำตกผิวค่ะ ค่ะ
กินทุเรียนโบราณบ้างไหมครับ
เคยค่ะเคยกินของนกหยิบพันนกหยิบ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย มันแบบนุ่มมันหอมอืม ใช่ดีค่ะ
โดยปกติชอบกินทุเรียนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอระหว่างทุเรียนหมอนทองกระดุมกับทุเรียนโบราณเนี่ยแตกต่างกันไหม
แตกต่างนะหนูว่าโบราณมันดูแบบละมุนกว่ามันดูแบบแล้วมันหากินยากด้วยแล้วมันก็แบบเออมันละมุนกว่าแบบทั่วไปอะไรเงี้ย
อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆลองชิมทุเรียนโบราณยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้เพราะว่าประเทศไทยเรามีทุเรียนหลายสายพันธุ์เนาะลองมากินหลายๆสายพันธุ์ดูค่ะ